สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ แก้มหอมอย่างนี้ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะช่วงนี้นะเราก็จะ เอิมทำคลิปบ่อยนิดนึง แล้วช่วงนี้เราชอบการรีวิวของมาก แล้ววันนี้แน่นอนว่าไม่พ้นกับการรีวิวของเฮีย ซึ่งการรีวิวของในข้อนี้ก็คือของที่น่ารักที่สุดในบ้านสำหรับเรานะคะ ซึ่งมีเยอะมากแหละ แต่มีห้าอย่างนี้นะคะ ที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรนะ ซึ่งก่อนที่จะไปรับชม ก็เอ้ยไม่ใช่สิ ก่อนที่จะไปรับชม ไม่ใช่ก่อนที่จะไปรับชม อ่ะ มันไม่ชาร์จ โอเค โอเคค่ะ งั้นกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้คนดูด้วยนะ อ่ะ งั้นไม่รอช้าก็ ไปเริ่มกันเลย อ่ะ อันแรกเหรอ อันแรกอันนี้ก็ได้ฮัลโหลนี่ ซึ่งมันคือเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้อยไหม ที่มันจะชอบเอาไปประดับกับกระเป๋าไหมจริงๆอะ อันนี้อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะมา มันมันติดมากับอันนี้เองนะคะ แต่ว่ามันน่ารักมาก เพิ่งไปซื้อมาที่ ไปเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะที่งานวัดนะ แต่ว่าไม่ใช่งานวัดพันทองนะคะ ทุกคนเป็นงานวัดที่อื่นซึ่ง ซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ พูดไม่ชัดนิดนึงนะ เพราะว่าเราค่อนข้างติดตลกนะคะเฮีย โอเค งั้นถ้าแบบนี้เราก็น่ารักดีนะ เราก็เลยซื้อมานะ อ่ะ อันต่อไปไปเลย นี่ ซื้อมากับร้านเดียวกับอันนี้เลยนะ ทุกคนมันคือกิฟต์ เห็นชัดไหม ให้มาสี่ตัวด้วยกันเป็น เบบี้ทีวีสามไหม แต่เราคิดว่ามันไม่มีนะในรูปหมูในเบบี้ทีวีสามอะ ตัวสีชมพูนะคะ ซึ่งมันกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นอยู่อะ แต่ว่ามันก็เห็นจอๆอยู่อะตัวดูตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้ที่เราชี้อยู่เนี่ย เออน่ารักมากเลยนะ ซึ่งเราก็ไปซื้อมาว่าเห็นว่าน่ารักดีแล้วเราก็ชอบ ใส่กิฟต์ด้วยนะ ซึ่งยังไม่ได้แกะ แต่ว่าอะไหนๆก็ อยากให้ ไหนๆก็ซื้อมานานแล้ว มาติดสักหน่อย ขออนุญาตติดกิฟต์ไว้หน่อยนะคะ ติดตาเตี้ยเตี้ยโอ้โอ้ติดผิดอ้อ เดี๋ยวมันนึงเดี๋ยวไปให้แม่แกะก่อนนะแป๊บนึง แม่ มาแล้วมาแล้ว โอเค สวยไหมเฮีย ปิด อันนี้นะคะก็ไปติดมาแล้วเนาะน่ารักมากเลย ตอนนี้ก็เหลือสามตัวแล้วนะคะว่าจริงๆเขาให้มาสี่ตัวนะอ่ะ อันต่อไปอ่ะเราเอาของที่นี่มาตรงนี้ อันนี้คือเจ้าหญิง เจ้าหญิงดิสนีย์ไหมไม่รู้นะ <laughs> คือตัวนี้เขาชื่อว่าอะไรนะเจ้าหญิงอลิสไหม น่าจะใช่นะใครใคร จำชื่อตัวนี้ได้พิมพ์มาบอกหน่อยนะเพราะว่าจำไม่ได้แล้วอ่ะมันชื่อตัวอะไรนะน่าจะอลิสไหมเออไม่รู้อ่ะแต่ว่าถึงว่าน่ารักมากเลยนะอันนี้จริงๆไม่ได้ไปซื้อมาเองนะเนี่ยตอนนั้นที่อยู่บ้านยายตอนนั้นอ่ะพี่เราพี่เรามาที่บ้านยายแล้วทีนี้พี่เราก็ไปจุ่มเอ้ยไม่ได้ไปจุ่มสิไป หมุนมาแล้วก็ได้ตัวนี้นะคะซึ่งน่ารักมากเลยแล้วมันก็มีแผ่นแล้วซากุระด้วยนะ โอเค ไปต่อไป อันนี้ก็เป็นการหมุนหมุนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราไปเอามาเองนะคะ น้องคือแอเรียล แอเรียลสุดสวยของเราที่ผมแดงเจ๊เจ๊ นะคะหน้าตอนน้องเราก็ถือไข่มุกด้วยนะน่ารักมากเลย จริงๆอะเวอร์ชั่นแบบหางยาวแบบ สวยมากเลยนะจริงๆเป็นเจ้าหญิงตัวแรกที่เราชอบมาก จริงๆช่วงนี้ก็ยังชอบกับแอเรียลอยู่นะ ของสุดท้ายคืออาร์ตทอยค่ะ กล่องสุ่มนะคะอันนี้เราไปสุ่มมาเองนะ ซึ่งน้องมีชื่อว่าลามิกินะคะ ซึ่งเราไม่ได้ตั้งเองนะคือ ไปไปซื้อมาทางร้านเขาบอกว่ากล่องสุ่มเนี้ยมีชื่อว่ากล่องสุ่มลามิกินะอย่าเข้าใจผิดเด้อแต่ว่าหน้าตาน้องน่ารักมากเลยถ้ามาเห็นตัวจริงอ่ะทุกคนจะพูดคำเดียวเลยว่าน่ารักมากซึ่งหน้า ซึ่งหน้าน้องเนี่ย จะเป็น แบบ ตาคนด้วยกันนะไม่ใช่แบบเบบี้ทีจะเป็นตาน่ารักน่ารัก น้องขยับตาไม่ได้นะแต่เป็นตาที่น่ารักมากแล้วก็มีนอนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ข้างหลังเป็นกล้วยใส่ได้นะนี่เราเปิดให้ดู นี่ ก็กว้างอยู่นะ นี่น่ารักมากกอดนุ่มๆอ่ะซึ่งก็จะจบคลิปแล้วนะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดติดตามช่องแก้มหอมแฟมิลี่นะคราวหลังเดี๋ยวจะทำคลิปอีกนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาเลยนะคะเดี๋ยวจะสุ่มเลยนะ โอเค งั้นเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ คลิปนี้สนุกมากเลย แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกแล้วก็ บอกมาเลยค่ะ เพราะงั้นก็ บายบายเด้อเจ้า บายบายเราจะกดออกแล้วนะ